นี่ส่งของให้ลูกค้าใน Shopee นะครับ JNT นี่เครื่องบินซู 30นะครับ ไปแล้วครับ สาวพม่าในไทยนะครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้เฟิร์สบินให้อีก 3 ลำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ช่วงเช้า ช่วงพรุ่งนี้ส่งประมาณ 4 ลำนะครับ แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวทำเครื่องบินน้ำให้อีก 1 ลำ แล้วก็รีบส่งให้เพราะว่าเดี๋ยวร้านหนึ่งRC จะหยุดวันที่ 21 22 23 นะครับ เพราะจะไปเที่ยวเลทะนะครับ เลทะ ระยองนะครับ วันที่ 21 22 23 นะครับ ร้านหนึ่งRC หยุดนะครับ แต่รับงานไว้นะครับ รับงานไว้เพราะกลับมาก็ทำให้เลยนะครับ ส่งให้เลยนะครับ